สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ Yaowarat ครับผม พอดีว่าเดินผ่านร้านชาร้านหนึ่งผมเป็นคนชอบกินชามาก นี่คือชาชาจีน กิโลละ
เป็นแบบนี้
หนึบหนับ
อืมร้อน
เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงตรุษจีนก็เลยคิดว่าจะมาถ่ายคลิปเที่ยว Yaowarat กันครับ ไม่ใช่มาเที่ยว Yaowarat เฉยๆฮะจะมาเที่ยว Yaowarat แบบคนจีนครับ หมายความว่าผมเนี่ยฝึกใช้ภาษาจีนที่ Yaowarat เนื่องจากว่าผมได้ร่ำเรียนมาเป็นเวลา หลายเดือนครับผมเราเล่นฮะยังพูดไม่ได้ขนาดนั้นครับ วันนี้เลยต้องมีล่ามคนหนึ่งครับ นี่ครับเพื่อนสวัสดีครับผมนี้นี่คุณหยวนครับผม
Hey
แล้วก็เดี๋ยววันนี้หยวนจะมาเป็นเป็นล่ามภาษาจีนให้ผมเพื่อให้ผมคุยภาษาจีนกับคนจีนที่ Yaowarat นะครับ ถ้าเราจะพูดแนะนำตัวพูดแบบเปิดคลิปเป็นภาษาจีนนี่ต้องพูดอะไร
大家好，我是
อ่าโอเคใช้คำนั้นเลย大家好我是 TopTap 我现在在
唐人街，
在อะไร
唐人街
唐人街ครับผม 唐人街แปลว่า
yes Yaowarat
Yaowarat โอเค
ใช่
ไม่เคยมา Yaowarat เพื่อจะมาเที่ยวมากินจริงๆจังเลย อย่างมากที่มาคือขึ้น เอ็ม อาร์ ที มาแล้วก็ไหว้ไหว้พระตรงวัดตรงนี้
อ่ะ
อันนี้คือเราจะไปไหน
จะไปกินก่อนไหมหรือจะไปทำอะไรก่อน
งั้นคุณคุณต้องพาผมทัวร์นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้มา
ได้ได้ปะ
โอเค อ๋อนี่ไงวัดที่บอก
ใช่จะเข้าไปก่อนไหมเข้าไปดูปะ
อ่าได้ อันนี้คือวัดมังกร วัดเล่งเน่ยี่ ถูกต้องไหมอ่ะ
ใช่เหรอไม่น่าใช่นะมันอยู่ตรงนู้นเนี่ย
ใช่คนละวัด
ใช่ไหมอ่ะไปลุย
ผิดวัดครับทุกคน ผิดวัดครับ
<laughs>
ผิดวัดครับ โอเค งั้นเราไปหาของกินกันดีกว่า ตรงนู้นเรียกว่าอะไรอ่ะ
อันเนี้ยถนนแปลงนามเ这是哪
เจ้อชื่อหนา อันนี้คือตรงนั้นคืออะไรหรือว่าเจ้อชื่อหนา
เออ 我在哪里ก็ได้
แต่ว่า我在哪里เราอยู่ที่ไหนถูกไหมครับเฮ้ยนี่กูก็รู้เรื่องนะ
เออ 我现在在哪里
我现在在哪里ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหน
你在แปลงนาม
我现我现在在แปลงนามแปลงนามรถรถเยอะระวัง
对你要去干什么
你要去盖
干什么
干什么แปลว่าอะไรอ่ะ
กำลังไปทำอะไร
อ๋อวออะไรอ่ะ
我去吃东西
我去吃东西东西แปลว่า thing ใช่ไหม
แบบ things going to eat something
อ่า我去吃东西ครับผมก็คือผมจะไปกินอะไรสักอย่างนั่นเอง
yeah อ่ะตรงนี้สถานีวัดมังกร地铁站地铁ที่
地铁
แปลว่ารถใต้ดิน
地铁站อ่า地铁站站ก็คือสถานีโอเค
อ่า 站คือสถานีใช่
ก็คือเป็นคลิปสอนความรู้ภาษาจีน
ถูกต้อง
ที่เจ้าของคลิปก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ตรงนี้มันจะมีร้านเต้าหวยเว้ย
เออเห็นเห็นพูดตั้งแต่วันนั้นละเนี่ยเหรอ
<laughs> เฮ้ยคนเยอะอะไม่เอาละ
เออว่ะ คนเยอะมากเลยอะแปลว่ามันต้องดังจริงแล้วเนี่ย
ร้านชื่อน้ำเต้าหู้
เออตั้งชื่อร้านง่ายดี
คนเยอะอะไม่รอแล้วกัน
โทฝู
เต้าจัง
อ้าวผิดหมดเลยโทษอะไร
เต้าจัง
โต้เจียงมันต้องโต้เจียงอ่ะไม่ใช่โทฟูเหรอ
แปลว่าน้ำเต้าหู้
อ๋อ
เต้าฟู่คือเต้าหู้เต้าหู้
อันนี้อันนี้อ่านว่าอะไร
อันนี้มันทับศัพท์เลยอะมันคือน้ำเต้าหู้อะ
อ๋อ
ใช่
เฮ้ยตรงนี้สวยว่ะน่าถ่ายรูปเล่นจัง
ใช่
ที่ Yaowarat เนี่ยถ่ายรูปสวยนะ พอดีว่าเดินผ่านร้านชาร้านหนึ่งผมเป็นคนชอบกินชามาก นี่นี่คือชาชาจีน แล้วก็ชาต่างๆแบบเรียวชาที่ต้องที่ต้องชงกินเอง ผมเลยคิดว่าซื้อชาแล้วก็คือไอ้พวกอ่าชกถ้วยชงชากลับบ้านไปสักเซตหนึ่งอันนี้คือชาแบบชาคุณภาพนะครับ
ได้เลย
没有
ของประเทศจีน
อ๋อ
的话是二十二年，
โอ้ยนี่หมื่นห้านะคุณดูดิ
二十二年อ๋อโอเค
对，
โหหมื่นห้าเลยอะครับ
ครับ
ที่เรากิน
สี่หมื่นสอง
ตัวยี่สิบกว่าปี มีตัวอย่างให้ชิมได้
ที่ ให้ลองชิม
ชา
ให้ลองชิมเหรอครับกินครับ
อ่า
ทำไมต้องเทให้ล้นอย่างนี้ด้วยฮะ
เออล้างทิ้งครั้งหนึ่ง
ล้างชา
อันนี้คือล้างชาเหรอครับ
น้ำแรกต้องล้างแล้วเทออกคือชาที่เก็บมานานอ่ะมันจะมีฝุ่นมีอะไรพวกนี้ใช่ป่ะล้างรอบแรกมันก็ออกไป
อืม
那你们爸爸是中国的，妈妈呢？
对也是也是湖南的，都是湖南的。
哦，都湖南的，都在泰国。
对，
อ๋อ泰国还不错。
ฟังออกนะทีนี้ฟังออกนะ
您喝喝酒吗？平时？
เขาบอกว่าเอ่อพ่อแม่เขาเป็นคนจีนครับใช่แล้วก็นี่เกิดไทยครับแล้วก็อยู่ที่ไทยมานานแล้วครับ
โอ้ย
เดาทั้งหมดเลย เอาถูกเหรอ
ใช่ใช่ถูกต้อง
เป็นไงล่ะเรียนจีนมาออกแล้วเนี่ยพอดีเลยกินชาเสร็จกินข้าวต่อ
เวลาคือกินข้าวเสร็จแล้วมาดื่มชานะ
มันต้องกินข้าวแล้วค่อยมากิน
เอาละครับเอาคือผิดอันนี้คืออันนี้คือผิดเหรออ๋อ
เออ เออ谢谢招待
จะได้
เช่เช่
招待
ต้อนรับเหรอครับ
เจ้าเจ้าใต้
คือเหมือนขอบคุณที่เอ่อเลี้ยง
ตอนนี้ครับเรากำลังจะไปร้านอาหารจีนครับที่คุณพี่เขาชื่ออะไรนะ
พี่เจิ้น
พี่เจิ้งครับคนพี่เจิ้งร้านชานะครับแนะนำมาว่าร้านเนี้ยเด็ดก็คือเป็นอาหารจีนที่อร่อยนั่นเอง
อาหารจีนเสฉวน
อาหารจีนเสฉวน
川菜
อาหารจีนเสฉวนก็ชวนใช่นะครับก็คือ
ที่มาของหม่าล่าคือเสฉวน
อ่าชื่อร้านว่า
จิ้งเป่า
ร้านจริงเปล่าจริงเปล่าไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงไม่จริง
เอางี้อ่ะใครดูคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์เข้าไปใน YouTube คอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวผมจะแจกแต๊ะเอียให้กับห้าผู้โชคดีครับเนื่องเนื่องในโอกาสวันตรุษจีนนะครับผมเอาอะไรง่ายๆแล้วกันก็คือคอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปนี้แล้วกันครับแล้วก็ว่าชอบคลิปหรือเปล่าอะไรยังไงอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับคลิปคือคอมเมนต์ได้หมดเลยก็เดี๋ยวผมจะไปเลือกห้าคอมเมนต์ที่ผมถูกใจนะครับผมแล้วก็จะเอาแต๊ะเอียให้นะครับโอเคครับทุกคนถึงแล้วครับผมจินเป่าโภชนาครับเข้าร้านกันไปเลยหกคนริ้วอะริ้วริ้วกันครับตอนนี้ก็อยู่ในร้านจินเป่าโภชนาแล้วนะครับ
อืม ขอบคุณค่ะ
เป็นร้านที่บอกเลยว่ายังไงก็จีนแท้แน่นอนครับเพราะว่าลูกค้าอยู่ในร้านนี้ก็ดูเป็นครอบครัวจีนที่มาพาลูกหลานมากินข้าวกันจงกัวเจียเรียกว่าอะไรมัน
中国餐厅
จงกัว
餐厅
ชันทิงเหรอใช่ว่าชันทิงเหรอ
เมนูเรียกว่าอะไร
เมนูเรียกว่าเมนูเมนู
ช่วยด้วย
เมนูเรียกว่าอะไรอ่ะ
菜单
ก็คือคำว่าใช่
อืม
ใช่ปันหิวหิวนะหิว
鱼鲈鱼คือปลากระพง
หรือหยูแล้วปลากระพงน้ำแดงอ่ะหรือหยูหงเซ่อหรือหยูหงเซ่อ กินปลา
อันนี้
อ่ะได้ครับ
水煮
这这这这ชื่อ 什么这ชื่อ什么
水水煮鱼
水อะไรนะ水煮鱼水煮鱼
มันคือน้ำต้มปลา
อ่า
มันคืออาหารเสฉวนที่ขึ้นชื่อจำได้ปะ
อีกเหรอ ไอ้พูดได้อยู่นะ水煮鱼ยากเหมือนกันนะ
เอาผัดเผ็ดถั่วแขกมาโพโต้ฟูใช่ไหมมาโพโต้ฟู
เอามาหัวโตฟูครับมาหัวโตฟูครับ
รู้จักอยู่เมนูเดียวนะคนเนี้ย <laughs> ถ้าไม่รู้จะกินอะไรเรียกว่าอะไร不知道吃什么
不知道吃什么อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ不知道吃什么แปลว่าไม่รู้จะกินอะไร
ไม่โดน
อ่า
พี่คะกินมือซ้ายได้ไหมอ่ะ
<laughs> อืม
มันคืออะไรนะ
水煮鱼
ช่วยจูแปลว่า
จริงๆถ้าแปลตรงๆแปลว่าน้ำต้มปลาแต่ว่ามันคือเหมือนหม่าล่า
อ่า
หม่าล่าปลา
เอาครับ
คนละถ้วยเนาะเอาอีกสองค่ะ
หยวน
ค่ะ
อร่อยมาก
ใช่อร่อยมากภาษาจีนเรียกว่า
很好吃มีความหวานความไม่เผ็ดเยอะขนาดนั้นเอาจริงคำว่าคำว่าหม่าล่าจะเป็นมันจะเป็นแบบร้อนๆแสบๆมีรสชาติความเค็มกลมกล่อมอร่อยอ่ะดูดูสิครับว่ามันเป็นอยู่ในสภาพไหนนี่ถ้าไม่เกรงใจเขาน่าจะซดน้ำซุปหมดแล้วอันนี้คือกินแค่แค่เรียกว่าอะไรเป็น appetizer เฉยๆนะเดี๋ยวเราจะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินไปแถวแถว Yaowarat แล้วก็ไปซื้อของกินที่เป็นเมนูหลักจริงๆ
แล้วตามด้วยของหวาน
ของหวานต่อ
เราเราไปจิบชาให้ย่อยก่อน
แล้วเราก็กินชาให้ย่อยย่อยเสร็จก็มากินต่อเดี๋ยวมาดูราคากันครับขอบคุณครับ
อันนี้มีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
จริงเหรอครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะคะ
Soft opening ค่ะ
อ๋อนี่ยังไม่เปิดจริงๆเหรอ
ค่ะ เปิดมาได้ เปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด
อันนี้ร้านใหม่เหรอคะ
เลนร้านเก่าชั้นบนค่ะย้ายลงมา
อ๋
อ๋
ชั้น
อ
อ
แล้วเดี๋ยวให้บัตร V การ์ด วี ไอ พี ไปลด สิบเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณครับผมพันแปดพันแปดร้อยยี่สิบแปดบาทซึ่งบอกว่าเดี๋ยวเขาให้บัตร วี ไอ พี ด้วยอะไรจะขายหรอวะ
多少钱
ตัวเฉาเฉียน
อืมเท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
一九八年เหรอ
พันเนี่ยว่าพัน
เฉียนปะเฉียน
เชียน
เฉียน一千八八年เหรอปะเอ้ยเออ一一千八百二十八
ต่อไป อ่า
อีกทีหนึงครับอีกทีหนึงครับ
一千八百二十八钱ใช่ปะเฉียนปะเฉียนเออควายควายเออเฉียนเฉียนเอาใหม่รอบที่สาม一千八百二十八หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปดบาทครับผม
ควาย บา
นี่ครับเป็นการมาเดิน Yaowarat ตอนกลางคืนครั้งแรกของผมเลยโอ้โหโอ้โห นี่คืออะไรอ่ะ
เต้าถึงบัวลอยลองปะ
เอาบัวลอยดีกว่า
บัวลอยเอาบัวลอยหนึ่งค่ะ
ตอนนี้อยากกินอยากซื้อเกาลัดอยากซื้อไอติม
เท่าไหร่อ่ะสามสิบแล้วคะ
อยากซื้อน้ำอยากซื้อผลไม้ มันคือบัวลอยครับ
ได้ทุกอย่างเลย
บัวลอยภาษาจีนอะไรวะ
จริงๆบัวลอยที่มันมีไส้อะเรียกว่าทังหยวน
ทางหยวน
ร้อน อร่อยปะ
Thank you นะ
หวานปะ อร่อยใช่ เอ้า จะกินด้วย
หนุบหนับ
อืมร้อน
อันนี้คืออะไรนะ
แปะก๊วยนมสด
ไม่เคยกินเลย
จริงเหรออร่อยมากมึง
บัวลอยอร่อยกว่า
เชียนไหนไปกัว
เชื่อไหนไปกว่า
โอ้ยได้อยู่
ครับผมเนื่องจากผมมา Yaowarat ครับแล้วก็น้องสาวผมรู้ครับผมเขาก็เลยออเดอร์ <laughs> ของกิน มีสตรอเบอรี่มะยงชิดมะม่วงน้ำปลาหวาน ขนมจีบหมูครับผมไอชายมาแสบนี่กี่บาทครับ แปดร้อยใช่ไหมเอาอันหนึ่ง มะยงชิดไหมฮะ เราจะไปซื้อมะม่วงแล้วก็มะยงชิด วันนี้ไปไปเดินเล่น Yaowarat ไป ร้านชามาไปกินข้าวเดินซื้อของ Yaowarat ตอนกลางคืนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใช้ภาษาจีนตลอดเวลาไม่ได้พูดภาษาไทยเลยตะกี้
ไม่ได้พูดภาษาจีนเลย ให้คะแนน อยากได้เท่าไหร่
เอ่อเต็มเต็มร้อยให้
ศูนย์นี่เป็นครูสอนเนี่ยร้องไห้เอานะ
ก็คือเพิ่งเรียนจบไปแค่เล่มหนึ่งเองเล่มหนึ่งเนี่ยมันเรียกว่าเป็น basic แบบ basic เด็กแบบเด็กเด็กอนุบาลอ่ะก็เลยคิดว่าตอนที่อยู่ร้านชาแล้วฟังเขาพูดรู้เรื่องก็ถือว่า
เอ้ยแต่แต่ถือว่าเก่งนะเป็นคนออกเสียงชัดเออพูดก็คือเดาเก่งรู้เออแต่ยังนับหนึ่งถึงพันไม่ได้นะ
ถือว่าเก่งแล้ว ผมให้คะแนนตัวเองดีกว่าผมให้ตัวเอง
อ่ะให้เท่าไหร่
เก้าสิบเต็มร้อยครับ
โอ้ยปรบมือปรบมือ
เหตุผลเหรอเพราะว่าก็คือคิดว่าจากปริมาณที่เรียนมาแล้วก็สิ่งที่ได้ตอนนี้คิดว่าตัวเองได้เยอะแล้วโอเคก็วันนี้เดี๋ยวยังไงกลับบ้านแล้วแล้วก็ต้องเรียกเอาของไปแช่ตู้เย็นด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใครชอบคลิปนะครับก็กด subscribe กด subscribe ได้นะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะฮะอ่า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 โอเคโอเคครับขอบคุณมากครับเจอกัน นี่ครับผมขอหนึ่งใบอีกสามใบ เดี๋ยวเราจะแจกไว้ในอั่งเปากันกติกาเดิมครับก็คือคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวผมจะส่งสามใบนี้ไปให้นะฮะคนละหนึ่งใบนะครับผมก็จะแยกกับอั่งเปาอีกห้าอันก็หมายความว่าก็จะมีรางวัลทั้งหมดแปดอันนะครับยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ